นะสามเรื่องของคดีความ คดีความก็ยังคงเป็นประเด็นทั้งเพื่อไทย ทั้งก้าวไกลนะฮะก็มีคดีความอยู่ในศาล ผมต้องเรียนหุ้นส่วนทั้งสามประเด็นเนี่ย สถานการณ์จนถึงขณะนี้ มีความเป็นไปได้ทั้งสามประเด็น และผมเรียนย้ำ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของลุงป้อม เป็นเรื่องของอนุทินเป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลที่กำลังแตกกันเองแตกกันไม่ธรรมดาฮะแตกกันเละเลยทีเดียว
นายกจำเป็นต้องเคลียร์ใจไหมคะเพราะดูเหมือนท่านจะแบบเหมือนถูกลดลงไปอยู่อันดับสามอะค่ะเหมือนเป็นรัฐมนตรีอันดับสามเลย
ผมโทรไปหาท่านแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็รอตอบพรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับก็โทรไปแล้วเมื่อกี้นี้
ค่ะ
นะครับ
ถือถือว่าเป็นการเบรกไว้ก่อนใช่ไหมคะท่านนายก
คิดว่าผล
ผมเบรกไว้ก่อนครับใช่ใช่ชัดชัดเจนครับเมื่อกี้พูดชัดเจนครับ
ผล
ค่ะ
ผลผลการเบรกจะสำเร็จไหมคะ
อะไรนะครับก็หวังว่าสำเร็จนะครับก่อนสำเร็จเพราะว่าเราผมเองกับกับท่านรู้จักกันมานานนะครับ
จะสำเร็จไหมคะ ค่ะ
เมื่อ ท่านนายกได้คุยกับท่านพิชัยยังคะว่าแบ่งงานแบบเหมือนไม่ลงตัวอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่มีครับไม่ไม่ได้หรอกครับก็ก็อย่างที่บอกผมทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยแล้วมีการคุยกันก่อนล่วงหน้าหมดแล้วมีการแพลนกันล่วงหน้าแล้วว่าทำไมถึงแบ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำไมถึงต้องเหลือเหลือ พื้นที่บางพื้นที่ไว้เผื่อให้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 ทางกฤษฎาได้ทำงานในในแง่ของโปรเจกต์ที่มีอีกเยอะที่สามารถทำได้
อ๋อผมติดภารกิจ อืม ไม่มีปัญหาอะไรครับ ครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ก็ยังเป็นสสพรรคเพื่อไทยครับ เหมือนเดิมครับ ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็คุยกันประจำครับ
พยายามที่จะ รักษาประโยชน์ของ มวลชนในใน ในภาคของเขานะครับเพราะว่าคนเหล่านี้ก็ลงทุนในธุรกิจกัญชงกัญชาไปมากพอสมควรนะครับธุรกิจต่างๆก็ กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบาย เขาก็คงต้องขอโอกาสที่จะมา ชี้แจงให้ทาง ฝ่ายผู้ที่กำกับนโยบายได้รับทราบ นะครับว่า ควรจะมีข้อมูลอะไรประกอบการตัดสินใจบ้าง ผมผมถือว่านะจุดนี้ก็ยังถือเป็นเรื่อง ปกติอยู่ครับ
อันนี้จะมีจะมีปัญหาไหมคะกับกับเหมือนอาจจะแบบว่าอาจจะมีกลุ่มที่เขาแบบไม่เห็นด้วยกับการนำกลับไปเป็นยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็ก็ มันต้องมีกลุ่มที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับอย่างกลุ่มที่เห็นด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ พวกนี้ตั้งแต่ผมสัมผัสสมัยอยู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยพวกนี้เขามีข้อมูลเขาทำการศึกษามามากเลยและเขาก็ยังไปรวมกลุ่มกับพวกวิสาหกิจชุมชนเอาชาวบ้านเอาหมู่บ้านเอา หน่วยงานต่างๆมาร่วมกันพัฒนาพืชกัญชงกัญชาให้มันเป็น สินค้าที่หรือผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานซึ่งตรงนี้ มันลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าสมัยที่ ผมจำตัวเลขจากออย.ตอนนั้นมีคนมาขอเป็นแสนแสนรายเลยแล้วเราก็ ถ้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็ต้องคำนึงถึงถึงประโยชน์ของของทุกๆฝ่ายด้วยนะครับ
แต่มันจะไม่ถึงขั้นแบบเป็นความขัดแย้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ความขัดแย้งมันมันไม่ควรจะมีเพราะว่า นโยบายกัญชาก็ถือว่า อยู่ใน นโยบายที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาไปเมื่อตอนรับตำแหน่งใหม่ๆมันก็เขียนชัดเจนอยู่ว่า เน้นใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพแล้วก็เพิ่ม มูลค่าทางเศรษฐกิจซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลที่แล้วนะครับและในทางปฏิบัติก็เราก็อยู่ในอยู่ในกรอบนี้มาโดยตลอด อันนี้ยังมีคนพูดว่าสูบกันทั่วไปสูบในร้านค้าที่จริงสูบไม่ได้สูบที่สาธารณะก็สูบไม่ได้นะครับ ใช้เพื่อการสาธารณะก็ใช้ไม่ได้ทุกอย่างจะต้องมีการควบคุมซึ่งทุกวันนี้ก็มีการควบคุมอยู่ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นปัจจุบันอยู่ครับ
ค่ะเบื้องต้นอ่าคุณอนุทินได้คุยกับท่านสมศักดิ์บ้างหรือยังคะเพราะเห็นว่าท่านให้สัมภาษณ์ว่าได้พูดคุยกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มีก็คุยก็ได้กราบเรียนท่านไปว่า เอ่อ มันมี ขั้นตอน สมมติว่าเราจะเปลี่ยนให้กัญชาไปเป็นยาเสพติดหรือถอดจากยาเสพติดเนี่ยมันต้องผ่านคณะกรรมการ ควบคุมยาเสพติดขั้นแรกก่อนแล้วก็ไปผ่านคณะกรรมการ ยาเสพติดแห่งชาติขั้นที่สองซึ่งผมก็กราบเรียนท่านไปว่า เราก็ต้องมีข้อมูลใหม่ด้วยนะเพราะว่าตอนที่เรา ปลดกัญชาออกจากยาเสพติดเนี่ย ท่านสมศักดิ์กับผมก็นั่งอยู่ในกรรมการชุดนั้นด้วยตอนนั้นเนี่ยมีอาจารย์วิษณุเครืองามเป็นประธานนะครับแล้วเราก็มีการพูดคุยกันแล้วมติของที่ประชุมคณะกรรมการยาเสพติดในตอนปลดกัญชาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเอ่อ มันก็ออกมาเป็นเอกฉันท์มันไม่ได้เป็นการมติเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมก็กราบเรียนท่านสมศักดิ์ว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องไปรื้อไอ รายงานการประชุมมาแล้วก็มาดูว่าทำไมณวันนั้นตัวท่านเองตัวผมแล้วก็กรรมการอีกหลายท่าน ได้ตัดสินใจที่จะถอน
ที่บอกว่า ได้สั่งพักให้ นำเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
ครับ
แล้วก็ยาบ้าจากห้าเม็ดกลับไปเป็นหนึ่งเม็ด
ครับ ครับครับ
คิดว่าจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับทางพรรคภูมิใจไทยที่เขาเคย
ทำไมคำถามที่ท่านถามมาทำไมกระทบกับพรรคร่วมทำไมถ้าไม่กระทบอะไรที่มันกระทบกับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะฮะผมเชื่อว่าทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรค เพื่อไทยหรือคณะรัฐบาลเราเนี่ยเราตัดสินใจทำอะไรเราตัดสินใจเพื่อประชาชน นะครับ
ไม่เคยคุยกับคุณอนุทิน
ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีการคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องไป หาข้อมูลมาข้อมูลตอนที่ปลดกัญชาเนี่ยมันก็มีความชัดเจนอยู่ว่าทำไมถึงปลดได้แล้วส่วนไหนยังเป็นยาเสพติดอยู่ปัญหาของมันตอนนี้คือกฎหมายไม่มีไง เราเสนอกฎหมายเข้าไปผ่านวาระแรกแล้วการผ่านวาระแรกก็คือการรับหลักการ แต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่ผ่านวาระสองซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองถูกหักหลังนะคนที่รับรับ รับโทษก็คือประชาชนไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยก็ได้ทำตาม นโยบายที่พรรคภูมิใจไทยได้ให้สัญญาไว้ทุกอย่างก็ปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าพอมามาถึงรัฐบาลนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทย เสียงไม่พอที่จะเข้าไปกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข เราก็ต้องให้ทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขหรือพรรคที่ดูแลกระทรวงสาธารณสุขเขาเป็นผู้กำหนดนโยบายผลออกมาเป็นไงเราก็ต้องก็ต้องยอมรับตรงนั้นอ่ะถ้าเราไม่รู้ว่าเขามีข้อมูลอะไรอีกฝั่งมีข้อมูลยังไงเราก็เราก็อย่าเพิ่งไปไปไป บอกว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเราก็ยืนยันในข้อมูลที่เรามี ถ้าใครมีข้อมูลที่ดีกว่าก็มาหักล้างกันไป
หลังจากมีการปรับคำตรีปุ๊บสิ่งแรกก็ชลน่านก็แสดงความไม่พอใจเพิ่งโผล่มาเมื่อว่ากี่วันที่ผ่านมานะครับหลังจากชลน่านนั้นให้การสนับสนุน นะฮะมาอย่างเต็มรูปแบบเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสุดท้ายก็ลาออกเปิดทางไปดำเนินการช่วยเหลือเศรษฐงเศรษฐานู่นนี่นั่นมาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าสุดท้ายชลน่านถูกปลด ถูกปลดจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะแบบงงๆเจ้าตัวบอกให้อยู่ใกล้โชกให้ <laughs> ไม่มีโชกไข่นะฮะ ในขณะที่ในพรรคเพื่อไทยก็เกิดความขัดแย้งอย่างเต็มรูปแบบ นะครับซัดกันไปซัดกันมาซัดกันมาซัดกันไปจนปานปรีรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะก็ประกาศลาออกนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีของเอ่อเพื่อไทยนะฮะก็ประกาศลาออกทั้งกระบี่เช่นกัน ความขัดแย้งก็ฝังลึกในเพื่อไทยและเกิดการระส่ำระสาย หลังจากที่มีการแย่งชิงตำแหน่งนะอ้างเหตุยาบ้านะฮะจำนวน ห้าเม็ด นะเป็นประเด็นตอนนี้เศรษฐาทวีสินก็จะให้เหลือเพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้น ความแตกแยกนะฮะที่เกิดขึ้นใน พรรค เพื่อไทยนะฮะก็กำลังอย่างลากลึกเข้าไปเรื่อยๆนะในขณะที่พลังประชารัฐ ตอนนี้ก็มีรายงานว่าลุงป้อม กำลังจะถูกกำจัด นะฮะตอนนี้ ค่อนพรรคพลังประชารัฐกลับกลายเป็นของธรรมนัสซึ่งธรรมนัสตอนนี้ก็หันไปทำงานให้กับทักษิณ ไปนั่งประกบทักษิณตั้งแต่มาที่จังหวัดเชียงใหม่ประกบทักษิณ นะฮะตั้ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธรรมนัสตั้งคนของตัวเองฮะไม่ยอมตั้งของลุงป้อมตามคำสั่งของลุงป้อมอ้างว่าไม่พร้อม นะครับในขณะเดียวกันธรรมนัสก็ส่งน้องชายของตัวเอง ไปลงสมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา นะครับอ้างว่าอ้างกับลุงป้อมว่าไม่ถูกกันนะฮะ ขณะที่คนในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ปรากฏว่าธรรมนัสกระชับอำนาจ ดึงมาเป็นของตัวเองทั้งหมด <coughs> นะครับ และล่าสุดเศรษฐาทวีสินได้เรียกธรรมนัสให้เข้าพบ นะครับหลังจากที่ ปรากฏว่ามีการมอบภารกิจให้ธรรมนัสไปคุยกับทหาร นะครับหลังจากที่กระแสข่าวกระกรุงการรัฐประหารเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับก่อนหน้านั้นก็มีรายงานว่าลุงป้อมพยายามที่จะเอาธรรมนัสออกจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรทำให้ธรรมนัสกระชับอำนาจตอนนี้ค่อนพรรคพลังประชารัฐ กลับกลาย ไปเป็นนะฮะของทักษิณโดยผ่านธรรมนัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับสองพรรคนี้ส่วนอีกพรรคหนึ่ง นะฮะรวมไทยสร้างชาติตอนนี้คนของพลเอกประยุทธ์นะครับก็ถอนตัวออกมาไม่ว่าจะเป็นกฤษดารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ลาออก นะฮะแล้วก็มี ทางคนสนิทนะของนายทุนพรรคนะ ก็ ลาออกจากพรรค รวมไทยสร้างชาตินะก็สองคนนะไปละ นะครับนี่จะรวมไทยสร้างชาติก็แตกกันพีรพันธ์นายทุนพรรคก็ทิ้งพีรพันธ์พีรพันธ์ก็ไม่มี นายทุนพรรค นะออยซึ่งเป็นคนของนายทุนพรรคก็ถูกปลดออกจากผู้อำนวยการ พรรคโดยมีดร.หิมาลัยผิวพันธ์มาเป็นผู้อำนวยการพรรคแทนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นมา นั่นคือพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะคนของนายทุนนะฮะก็ได้เป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คือเสี่ยเฮงได้เป็นเรียบร้อยก็มันเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นภายในพรรค อีกพรรคหนึ่ง คืออนุทินชาญวีรกุล นะฮะ พรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยที่ผ่านมาเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนว่า เขาก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น นะครับ ชัดเจนมากขึ้นนะฮะออกอาการมากขึ้นโดยก่อนหน้านั้นหนึ่งวันอนุทินก็ให้สัมภาษณ์ว่า เงินดิจิตอลเนี่ยจะต้องถูกกฎหมาย ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอีกวันหนึ่งก็ ปรากฏว่าเศรษฐาเล่นเองเลย นะฮะก็เศรษฐาก็จัดให้ ด้วยการ ดำเนินการจะให้กฎหมาย กัญชานะกลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมอนุทินเดินทางไปภูเก็ต ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะนำเรื่องของ กัญชาเนี่ยมาเป็นประเด็นทางการเมือง โดยภาพรวมที่ผมเล่าให้หุ้นส่วนที่ช่วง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 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คงทำให้เห็นว่าตอนนี้ภายในรัฐบาลเองกำลังรอสัมรอสายกำลังวุ่นวะวุ่นวาย ทหารก็เงียบ สงัด นะครับรัฐบาลก็กำลังแตกกันเอง นะครับแนวโน้ม นะฮะมีความเป็นไปได้สูง นะครับที่ทั้งรวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐ นะและพรรคการเมืองอื่นๆจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ นะครับ ในรัฐบาลชุดนี้ ผมว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ไม่ปกติ นะครับ ทหารก็มีสิทธิ์เคลื่อนไหวมีความชอบธรรมในการที่จะยึดอำนาจนะฮะเพราะเข้าองค์ประกอบในการยึดอำนาจเป็นที่เรียบร้อย เขาจึงตั้งกองบัญชาการต่อต้านการรัฐประหารเกิดขึ้นมานะฮะแล้วก็ขู่ทหารที่จะออกกฎหมาย ปลด คนที่คิดจะ ยึดอำนาจนะฮะนั่นคือประการที่หนึ่งนะสองรัฐบาลตอนนี้ใกล้ล่มแล้วนะฮะขัดแย้งกันเองภายใน นะสามเรื่องของคดีความ คดีความก็ยังคงเป็นประเด็นทั้งเพื่อไทย ทั้งก้าวไกลนะฮะก็มีคดีความอยู่ในศาล ผมต้องเรียนหุ้นส่วนทั้งสามประเด็นเนี่ย สถานการณ์จนถึงขณะนี้ มีความเป็นไปได้ทั้งสามประเด็น และผมเรียนย้ำมาโดยตลอดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อ ปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน